สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องThaowon Channel วันนี้จะพามาทำหมูแดดเดียวนะครับ หมูแดดเดียวจะใช้เนื้อส่วนที่เป็นสันคอนะครับ ซึ่งล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะฮะก็พร้อมที่จะปรุงนะฮะให้เป็นเนื้อนะฮะต่อไปเราก็จะไปหั่นนะฮะเป็นชิ้นนะฮะให้พอเหมาะนะสำหรับเครื่องในการหมักนะฮะก็จะประกอบไปด้วย1นะฮะข้าวนะฮะข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวนึ่งนะฮะมาน้ำอุ่นนิดหนึ่งนะนอกนั้นก็จะมีซีอิ๊วขาวนะฮะมีเกลือนะฮะเกลือจะใช้เกลือสินเธาว์นะฮะเกลือบ้านนะฮะพริกไทยนะฮะซึ่งจะใช้วิธีบดนะฮะบดรวมกันกับกระเทียมนะฮะเพื่อให้ได้เครื่องเทศนะฮะในการหมักหมูแดดเดียวในวันนี้ครับโขลกกระเทียมกับพริกไทยใส่กันนะจากนั้นก็จะเริ่มหมักนะครับเป็นขั้นตอนการหมักต่อไปครับใส่ก่อนเนื่องจากพริกไทยมันมีเนื้อยังไม่มีโคกหินก็ใช้โคกอันนี้ก่อนนะครับโขลกพริกไทยนะฮะให้ละเอียดก่อนแล้วค่อยเอากระเทียมมาลงครับนะฮะก็บดได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ต่อไปก็จะใส่กระเทียมลงไปบดต่อบดจนนะฮะพอประมาณนะครับให้ไม่ละเอียดมากนะก็ได้แล้วนะครับตอนนี้ใส่พริกไทยกระเทียมนะที่เราบดที่เราโขลกไปเมื่อกี้ต่อไปก็ใส่ข้าวเหนียวนะฮะข้าวเหนียวที่เรามานะข้าวเหนียวนึ่งที่เรามาน้ำอุ่นไว้นิดหนึ่งนะก็ใส่เข้าไปอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความหวานนะให้เกิดยีสต์เกิดอะไรขึ้นมานะให้มันก็ใส่ประมาณนี้นะครับใส่เกลือนะเกลือสินเธาว์ก็ใส่ไม่มากนะเดี๋ยวมากไปก็จะเค็มก็พอประมาณนะใส่นิดหนึ่งนะประมาณเรียบร้อยนะครับใส่มากกว่านี้ก็จะเค็มเพื่อให้มันนุ่มนะฮะเวลาเราไปทอดก็ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนะฮะใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยจากนั้นก็ขยำนะฮะขยำนะขยำเครื่องเทศต่างๆนะฮะที่จะเข้าเป็นเครื่องหมักนะฮะใส่เข้าไปนะจากนั้นก็หมักเอาไว้ประมาณ 20-30 นาทีแล้วค่อยไปผึ่งแดดนะฮะไปผึ่งแดดนะเป็นก็จะได้แบบนี้นะครับจากนั้นก็จะเอาไปใส่แดดนะหลังจากที่เราเอามานะกระจายนะฮะใส่ กับกระด้งเรียบร้อยนะครับนะก็จะเอาไปตากแดดผึ่งแดดนะฮะหลังจากที่ เราตากแดดไว้แล้วนะฮะประมาณ 2 ชั่วโมง หลังจากที่มากลับ 1 ชั่วโมง นะก็จะได้เนื้อแดดเดียว นะที่ ดูแล้วสีสัน น่ารับประทาน นี่ก็ใส่จานไว้ก่อน นะฮะพอ นั้นแล้วก็เอาใส่ทัพเปอร์แวร์ นะเก็บเอาไว้กินได้หลายวันนะฮะอย่างวันนี้ก็จะเป็นเมนูตอนเย็นนะทอด กรอบ นะฮะกับเนื้อหมูแดดเดียวนะฮะสูตร Thaowon Channel ครับ